คุณกำลังประสบปัญหากับนกใช่หรือไม่ เราขอแนะนำ js bird protect ไล่นกทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงงาน เขารับหมด หรือหากใครอยากสอบถามเขาก็สามารถสอบถามได้อ๋อและที่สำคัญเขาแค่ไล่ ไม่ได้ทำร้าย หากใครสนใจติดต่อกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยครับ Forklift smile ครับ Forklift smile จำหน่ายและให้เช่าโฟล์คลิฟต์รับซ่อมก็มีนะครับ สนใจกดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ Forklift smile ครับ Forklift smile
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวีดาสวัสดีครับเพื่อนๆครับขณะนี้ครับผมอยู่ที่ซอย ผมอยู่ระหว่างซอยเชื่อมสัมพันธ์ ยี่สิบสี่ กับเชื่อมสัมพันธ์ ยี่สิบหก อันนี้อยู่ระหว่างนะฮะซอยนี้อยู่ระหว่างสองซอยเชื่อมสัมพันธ์ ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก นะผมอยู่ที่ป้ายที่เขียนว่าอรุณคาเฟ่ เขาบอกว่าเข้าซอยนี้ไปนะครับเพื่อนๆครับประมาณ ห้าสิบ เมตร เราจะเจอร้านอรุณคาเฟ่ซึ่งที่นี่นะครับเขามีอาหารหลากหลายชนิดรวมทั้งเมนูมากกว่า ยี่สิบ เมนูให้เลือกนะครับและยิ่งไปกว่านั้นนะครับอาหารที่นี่นะครับโดยเฉพาะพิซซ่าพิซซ่าที่นี่นะครับเขาพิเศษมากมากเพราะว่าเป็นพิซซ่าที่เข้าเตาอบเตาถ่านกลิ่นมันจะหอมหอมแบบไหนหอมยังไงวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปที่อรุณคาเฟ่ตามผมเข้าไปเข้าซอยนี้ไปประมาณห้าสิบเมตรครับเพื่อนๆกับเพจชิมชวนและช่อง YouTube ฮาชิมชวนในวันนี้จะพาไปชิมอาหารที่อรุณคาเฟ่ครับ นี่ครับถึงแล้วครับอรุณคาเฟ่ฮาลาลนั่นหมายความว่ามุสลิมของเรานะฮะต้องทานได้แน่นอนเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะครับผมเองรวมทั้งเพจของผมไม่พามาชิมและก็ทานอาหารเดี๋ยวเราไปข้างในกันนะครับว่าที่นี่เขามีอะไรให้รับประทานบ้างตามผมมาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาขอแนะนำร้านคาเฟ่น้องใหม่นะคะ คาเฟ่คาเฟ่ฮาลาลนะคะ ที่อยู่ในเขตหนองจอกค่ะ ก็ทางร้านของเราก็จะมีเมนูเกี่ยวกับกาแฟแล้วก็เป็นน้ำอิตาเลียนโซดาต่างๆนะคะ แล้วก็มีเค้กที่อร่อย แล้วก็มี ที่เป็น signature เลยก็จะเป็นพิซซ่าเตาถ่านค่ะ ซึ่งออยเป็นคนที่แบบชอบทานอาหารและชอบทำอาหาร ก็เลยอยากจะทำอาหารให้กับลูกๆได้ทานนะคะ แล้วก็เด็กๆที่บ้านชอบทานพิซซ่ากันก็เลยไปเรียนไปเรียนเพื่อที่จะทำพิซซ่า แต่พิซซ่าของเราก็จะเป็นพิซซ่า homemade ค่ะที่ทำเองที่บ้านนะคะ แล้วก็คิดค้นแป้งแป้งของเราสูตรเฉพาะของทางร้านเลย แล้วก็ที่สำคัญ หน้าต่างๆเนี่ยเราที่โดดเด่น signature ก็จะเป็นพิซซ่าหน้าเนื้อค่ะ แล้วก็มีเห็ดทัฟเฟิลมีให้เลือกมากมายมีเป็นประมาณสิบกว่าหน้าเลยค่ะ อ๋อ ความพิเศษของพิซซ่าเตาถ่านของเรานะคะ ก็จะใช้ไม้ยูคาค่ะ ซึ่งให้ความหอมคล้ายๆกับไม้ เดียวค่ะ ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอบ โดยไม้ยูคาเนี่ยมันก็จะได้กลิ่นหอมเข้าไปในเนื้อแป้ง แล้วก็จะได้ความ ในอุณหภูมิที่ที่พอเหมาะด้วยค่ะ แล้วก็จะมีสปาเกตตี้ มีไก่เม็กซิกัน เฟรนช์ฟราย แล้วก็สลัดค่ะ แล้วก็จะมีอาหารอีสานด้วย ซึ่งออยเองเป็นคนอีสานนะคะ แล้วก็ได้ทำอาหารพื้นบ้าน เป็นอาหารแบบอาหารพื้นถิ่นนะคะ ที่เป็นอาหารอีสานก็คือส้มตำกุ้งสด แล้วก็ลาบเป็ด แล้วก็พร่าเนื้อ อยากให้พี่น้องชาวมุสลิมของเราได้ทานอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นรสชาติแซ่บๆอะค่ะ เผื่อใครไม่อยากทานพิซซ่าที่แบบอาจจะไม่ชอบทานพิซซ่า ก็อาจจะเลือกทางมีทางเลือกให้ได้ทานอาหารอีสานเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ที่นี่ก็จะมีโซนให้เลือกหลายโซนเลยค่ะ ก็จะเป็นโซน outdoor ด้านล่างนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะมีมุมของเด็กๆ เป็นมุม kids club ให้เด็กๆได้เล่นแบบว่าสไลเดอร์ แล้วก็ชิงช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีโซนด้านบนก็จะเป็นโซนห้องแอร์ที่แบบว่าจะต้องแบบมีจัดเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะในอนาคตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นห้องละหมาดนะคะ ทุกคนที่มาทานอาหารที่นี่ก็จะได้สบายใจในการประกอบศาสนกิจทางศาสนาในในเรื่องของศาสนานะคะ ก็จะมีห้องละหมาดหญิงแล้วก็ห้องละหมาดชาย แล้วก็ยังมีวิวที่เก๋ๆก็จะแนะนำเลยค่ะว่า ในโซนของด้านบนชั้นสามเป็นชั้นดาดฟ้าเนี่ยเราก็จะให้ take view เกี่ยวกับ มองพระอาทิตย์ตกดินนะคะ มีวิวพระอาทิตย์ตกดินสวยๆอะค่ะ แล้วก็มี มี เครื่องบิน <laughs> มีเครื่องบินขึ้นลงอยู่ตลอดเวลาก็สามารถได้มานั่งชมยังไงก็ขอฝากร้านคาเฟ่น้องใหม่ด้วยนะคะ ร้านอรุณคาเฟ่จะอยู่ถนนเชื่อมสัมพันธ์ระหว่าง ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบหก ค่ะ ค่ะสำหรับร้านเรานะคะจะเปิด สิบ โมง ปิด สอง ทุ่ม แต่สำหรับเดือนรอมฎอนนะคะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิม เราจะเปิดให้พิเศษตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง ห้า ทุ่มเลยค่ะ เราจะหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ ยังไงขอฝากด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์
ทางร้านก็คือตัวเนื้อตัวเนี้ยอยากจะแนะนำให้พี่น้องชาวมุสลิมอะค่ะได้ลองมาทานเพราะเป็นเป็นสูตรของทางร้านซึ่งไม่ไม่น่าจะเหมือนใครเนาะมันจะหอมเครื่องเทศอะค่ะและตัวเนื้อเราก็ใช้เนื้อบดเป็นเนื้อโคขุนนะคะก็จะมีมันแทรกนิดหน่อยเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่แข็งกระด้างเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวครีมซอสพวกนี้เราก็จะทำเองทั้งหมดแม้กระทั่งตัวผักขมเนี่ยเราก็คือจะไม่ให้มันออกแข็งกระด้างอะค่ะตัวนี้เป็นแป้งเป็นแป้งทำใหม่ทุกวันค่ะเป็นแป้งสดนะคะตัวนี้และส่วนตัวเราจะทำเป็นในส่วนของสมมุติว่าเราจะสต็อกของสักสามวันเราจะทำเอาไว้แล้วเราก็จะแช่ส่วนตัวที่ที่น่าจะนำเสนอคือน่าจะเป็นตัวชีสอันนี้เป็นชีส import จากนิวซีแลนด์ค่ะเราจะใช้แบบนี้เลยตัวนี้จะทานแล้วจะให้เรารู้สึกว่ามันจะไม่เลี่ยนไม่ปวดหัวเพราะลูกค้าบางท่านที่ที่ทานชีสแล้วรู้สึกปวดหัวก็จะจะมีเยอะแต่ตัวเนี้ยเราอยากให้ลองมาชิมดูอะค่ะเนาะอันนี้ร้านเรามีมีมีแค่สิบสองนิ้วก็คือถาดใหญ่ถาดอย่างเดียวค่ะ
อันนี้แบ่งเป็นชิ้นได้กี่ชิ้นเนี่ย
ได้แปดชิ้นค่ะตัวนี้ได้แปดชิ้นนะคะมาครอบครัวหนึ่งก็น่าจะถาดเดียวก็น่าจะอิ่มแล้วอันนี้คือจะทำให้ไม่ติดแป้งอ่ะโอเคต่อไปก็คือจะเป็นการเอาพิซซ่าตัวนี้อบในส่วนของเตาของเราเนี่ยจะเป็นเตาเขาเรียกว่าพิซซ่าเตาถ่านนะคะเราจะใช้ไม้ยูคาซึ่งจะทำให้เกิดความหอมในส่วนของตัวเตาเนี่ยองศาอุณหภูมิในเตาเนี่ยควรจะอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบแล้วก็ไม่เกินสามร้อยสามสิบองศานะคะอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบแล้วอันนี้คือสามารถอบได้เนาะโอเคนี่ก็จะทำความสะอาดนิดนึงนะคะส่วนตัวนี้ก็คือสามารถเอาเข้าไปได้เลยนะคะ
อันนี้ใช้เวลากี่นาทีครับ
อันนี้ใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีบวกบวกนิดหน่อยขึ้นอยู่กับเปลวไฟข้างในด้วยฉะนั้นในการอบพิซซ่าของเขาก็คือจะต้องมีเปลวถ้าเป็นทำไมก็ถามว่าทำไมใช้ถ่านไม่ได้เพราะมันไม่มีเปลวไฟฉะนั้นมันต้องมีเปลวอย่างเงี้ยค่ะขออนุญาตปิด
ทำไมต้องสองร้อยเจ็ดสิบองศาครับ
เพราะว่าถ้าองศาต่ำกว่านั้นเนี่ยจะทำให้แป้งเนี่ยมันไม่ฟูมันจะทำให้เป็นแบบด้านติดกับพื้นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือช่วงเวลาที่เรารอประมาณห้านาที
ใช่ช่วงเวลาเรารออยู่ที่ห้านาทีเราก็จะมีการพลิกบ่อยๆเริ่มพิซซ่าเริ่มจะฟูตัวแล้วตัวแป้งเริ่มฟูแล้วค่ะ แล้วก็เทคนิคในการในการอบตรงนี้ก็คือถ้าเราจะต้องดูก้นดูตูดพิซซ่าฉะนั้นตูดพิซซ่าเนี่ยเป็นหลักสำคัญที่สุดสำหรับพิซซ่าเตาถ่านถ้าหน้าไหม้แต่ว่าตูดไม่สุกก็ทานไม่ได้ค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปขั้นตอนต่อไปก็คือการเสิร์ฟละ หั่นเป็นชิ้น นิดนึงความสวยงาม โรยออริกาโน่เฉพาะหน้าเนื้อค่ะถ้าชอบก็สามารถเพิ่มเติมได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
เพื่อนๆครับ หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้นะฮะเพื่อนๆเห็นวิธีการทำพิซซ่าเตาถ่าน โอ้โห หอมเตะจมูกผมเลยนะฮะและนี่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับพิซซ่านะฮะที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะฮะมีผักโขมมีเนื้อนะฮะโบโลเนสเนื้อแล้วก็ผักโขมด้วยนะฮะพิซซ่าเนี่ยจะเป็นถาดใหญ่ขนาดนี้นะครับแปดชิ้นด้วยกันเมื่อสักครู่เห็นวิธีการทำไปแล้วใช่ไหมครับช่วงเวลาจากนี้แหละครับผมจะชิมให้เพื่อนเพื่อนดูว่ารสชาติเป็นยังไงแต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าผมชิมเนี่ยรสชาติเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆต้องมาที่นี่นะครับอรุณคาเฟ่มีทั้งโซนเรื่องของกาแฟทั้งร้อนทั้งเย็นแล้วก็พิซซ่านะครับรวมทั้งอาหารหลายๆเมนูอย่างที่เจ้าของร้านนะครับคุณออยได้บอกกล่าวกันไปแล้วผมชิมก่อนแล้วกันนะครับไม่รอช้าแล้วนะฮะเพราะว่าถ้ามัวแต่รอเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะขาดความร้อนความอร่อยนะฮะโอ้โห พิซซ่าเตาถ่านนี่โอ้โห หอมครับฮะผมขออนุญาตเลยนะฮะที่จะชิมแบบไม่ต้องใส่ทรงใส่ซอสอะไรเลยนะฮะเอาแบบนี้เลยฮะ original นี่ชิมก่อนเลยเผื่อว่าเพื่อนๆจะแวะมานะฮะอยู่ไม่ไกลนะฮะย่านหนองจอกตรงนี้เองนะครับ บิสมิลลาห์ อืมอร่อยมากเท่าที่ผมฟังนะครับวัตถุดิบที่เขาเลือกมาทำเนี่ยนะครับเขาใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแม้แต่ชีสเองนะครับก็สั่งมาจากต่างประเทศเนื้อและขั้นตอนในการทำเขาบอกว่าอร่อยจนติดคอครับเพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่ามันอร่อยขนาดไหนอร่อยจริงๆนะครับเป็นร้านที่ผมทึ่งมากนะครับบรรยากาศเนี่ยเขาบอกว่าเหมาะกับครอบครัวมากๆอยากจะบอกว่าที่อรุณคาเฟ่นี้เนี่ยนะครับเขาเลือกวัตถุดิบนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าเองก็ตามเพราะว่าเพื่อนๆเห็นวิธีการทำอย่างละเอียดมาแล้วนะครับวัตถุดิบมีคุณภาพอร่อยผมไม่อยากให้เพื่อนๆนะครับพลาดกับร้านนี้แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยนะครับปักหมุดมาได้เลยฮะอรุณคาเฟ่รับรองเจอแน่นอนเข้าซอยมาเนี่ยนะครับประมาณห้าสิบเมตรเองสถานที่ของเขานะครับเดี๋ยวขอชิมก่อน อือหือมันนุ่มอ่ะ มันนุ่มเดี๋ยวนี้นะฮะพิซซ่านะครับที่เป็นพิซซ่าฮาลาลและมุสลิมทานเนี่ยนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเนี่ยผมว่านะมีไม่มากและหนึ่งในที่ไม่มากผมขอแนะนำที่นี่นะฮะอาหารก็อร่อยเกิดจากการที่ครอบครัวของคุณออยชอบในการทานไปเรียนแล้วก็มาเปิดร้านสถานที่นี้นะฮะเขาเตรียมไว้รองรับจัดเลี้ยงได้ในอนาคตอินชาอัลลอฮ์มีห้องประชุมมาได้ถ้าเกิดว่าใครจะมีการจัดประชุมสำหรับพนักงานของบริษัทท่านในอนาคตรวมทั้งรอมฎอนปีนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รอมฎอนปีนี้ฮิจเราะห์ศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ นี้รอมฎอนนี้ขยายเวลาเปิดออกไปด้วยแวะมานะมาละศีลอดที่นี่ก็ได้เปิด สิบโมงนะเบื้องต้น สิบโมงถึง สองทุ่มแต่ถ้าช่วงรอมฎอนถึง สี่ทุ่มหยุดวันจันทร์ตามที่คุณออยบอกขออร่อยต่อกับพิซซ่าก่อนนะครับเพราะยังมีอีกหลายเมนูเพราะคุณออยบอกแล้วว่ามีหลายเมนูมากใครไม่ชอบพิซซ่ามีอาหารอีสานใครไม่ชอบอาหารอีสานก็กลับมากินพิซซ่าเอ๊ะหรือยังไงได้ทั้งหมดเลยนะรวมทั้งแม้แต่ผัดกระเพราที่คนบอกว่าโอ้ยที่ไหนก็ทานได้แต่แต่ละที่นะครับกระเพรานะผัดกระเพราเรียกว่าเป็นเมนูปราบเซียนเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะมีเมนูให้ชิมต่อไปเรื่อยๆด้วยแต่ตอนนี้ขออร่อยต่อก่อนนะครับ อือหือ อือหือนี่ขนาดผมเนี่ยไม่ต้องใส่ซอสนะอร่อยรสชาติดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบในการที่ใส่ซอสใส่อะไรใส่ไปนะครับตามอัธยาศัยครับ
เมนูนี้นะคะคือเมนูไก่เม็กซิกันนะคะ ความพิเศษก็คือการหมักแล้วก็กรรมวิธีในการอบไก่นะคะ ก็คือต้องใช้ไฟที่กำลังจะมอดของการอบพิซซ่าในแต่ละวัน แล้วก็เปลี่ยนแนวไฟเป็นวงกลม แล้วก็ใช้เวลาในการอบประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะก็คือต้องอบทีละด้านของไก่จะได้กรอบพร้อมกัน ส่วนเมนูถัดไปนะคะ จะเป็นเอ่อสปาเกตตี้ เบคอนไก่ พริกผัดพริกแห้งค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเช่นกันค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นซีซ่าสลัดอกไก่พริกไทยดำค่ะตัวนี้ของทางร้านจะเป็นน้ำซีซ่าที่เป็น original ค่ะ คือทำด้วยไข่แดง จะไม่ใช่เป็นซอสครีมตัวขาวฉะนั้นความเข้มข้นก็จะเป็นพิเศษ
เอาละครับเพื่อนๆครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะอาหารอิตาเลียนฮะพิซซ่า อร่อยไปแล้วนะฮะดูนะครับที่อรุณคาเฟ่เนี่ยนะฮะดูเมนูนะครับนี่หนึ่งในหลายๆเมนูนะครับเขามีเมนูนะครับมากกว่าสิบนั่นหมายความว่า ยี่สิบสามสิบ เมนูนะครับอันนี้เป็นบางส่วนนะฮะที่ทางร้านเนี่ยนำมาให้ผมรับประทานเราเริ่มกันที่เมื่อสักครู่นะเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้ทราบแล้วนะครับว่าไก่เท็กซัสเนี่ยนะครับเขามีกรรมวิธียังไงผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าร้านที่นี่นะฮะเขาคัดสรรวัตถุดิบในการนำมาให้ลูกค้ารับประทานมากอย่าพูดเยอะฮะเดี๋ยวเจ็บคอทานดีกว่าจะได้อิ่มนะครับปีกไก่ อร่อยฮะรสชาติรสชาติมันละมุนละมุนนะผมว่านุ่มด้วย มัน เหมือนกับว่าซอสหรือการที่เขาหมักตามที่ทางร้านอธิบายไปเนี่ยครับมันเข้าอยู่ในเนื้อของไก่อะครับ คนที่อยู่หลังกล้องกดไปนะครับผมจะทานให้อร่อยคนเดียวเลยอร่อยมากครับ ผมขออนุญาตนะฮะเพื่อนๆที่ชมอยู่เนี่ยคลิปนี้เนี่ยขออนุญาตจริงๆครับว่าผมจะพยายามใช้มือครับผมจะไม่ใช้ช้อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะกินได้ไม่ทุกซอกทุกมุมของไก่ อืมต่อมาฮะเขาบอกว่าคนเวลาไม่ถูกกันเขาบอกไม่กินเส้นแต่ผมตอนนี้ต้องกินเส้นนะสปาเกตตีนี่เมื่อสักครู่นี้ฮะพี่ที่ร้านเขาบอกว่าอยากให้ทานร้อนๆผมก็อยากจะทานร้อนๆนะครับแต่ตอนนี้กว่าจะถ่ายได้นะฮะนี่ ดูครับอันนี้ใช้มือไม่ได้ต้องใช้ผู้ช่วยก็คือส้อมนะฮะนี่ฮะผมขออนุญาตนะฮะรกรุงรังแบบนี้เลยนะฮะอาจจะไม่เรียบร้อยแต่รสชาตินี่ไม่เรียบร้อยคือผมนะฮะเนี่ยอร่อยยังไม่ได้ชิมเลยแต่รู้ว่าอร่อย อืม ผมว่าครับใครที่ชอบรสชาติจัดจ้านในสามโลกครับที่นี่ฮะเป็นอีกร้านหนึ่งใครไม่มาเนี่ยนะครับผมว่าจะไม่ทันเขานะครับถ้าเกิดว่ามาช้านะแนะนำเลยนะฮะ มาที่นี่ต่อมาฮะสลัดจริงๆแล้วเนี่ยผมกับผักเนี่ยนะครับจะค่อนข้างห่างไกลกันเมื่อสักครู่นี้นะครับทางทางร้านเนี่ยเขาแนะนำแล้วนะครับว่ากรรมวิธีก็ทำยังไงผมเนี่ยก็จะเลือกกินแต่ไก่แหละ ผักก็ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่แต่วันนี้เนี่ยการจัดหน้าตาอาหารเนี่ยนะครับมันน่ารับประทานจริงๆครับเพื่อนๆครับนี่ผมขออนุญาตกินแบบนี้ก่อนแล้วกันนะ อร่อยอ่ะผักก็กรอบ อร่อยมากครับคนที่สายสุขภาพนะตอนนี้เนี่ยใครที่อาจจะหลีกเลี่ยงพวกเนื้อที่นี่เขาก็มีทางเลือกสำหรับคนที่รักสุขภาพนะฮะ ใครที่ชอบสลัดก็มาที่นี่ได้อร่อยจริงไม่ไก่กา อืมต่อมาฮะผมก็เล็งๆอยู่นะครับว่าจะเอาอันไหนก่อนดีแต่ผมเห็นการจัดนะฮะ มาแล้วเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าลาบเป็ดนี่ฮะลาบเป็ดครับลาบเป็ดเขาก็มีผักมาให้ทานด้วยนะครับเมื่อเมื่อสักครู่นี้สลัดเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ครีมลงไปนะฮะเพราะว่าอยากจะทานหลายๆอย่างก่อน อืมอร่อยอ่ะอร่อยมาก ผมอ่ะเป็นคนชอบกินเผ็ด ความจริงเขาต้องโรยนะแต่ผมกินอย่างนี้แหละกินแบบง่ายๆเพราะของอร่อย อือหือต่อมาครับต่อมาต่อมาก็มาทานอีกเมนูหนึ่งอันนี้ครับลาบปลาแซลมอนรสชาติจัดจ้านมากอร่อยจริงๆ เนื้อปลาก็นุ่มนุ่มมากคนที่ชอบรสจัดๆนะฮะผมว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงต่อมาครับอันนี้ฮะเนื้อฮะเนื้ออะไรเนื้อนะ พลาเนื้อทีมงานไม่ช่วยเลยนะฮะทีมงานไม่ช่วยเลย เพื่อนๆครับในการชิมของผมเนี่ยนะผมอยากจะบอกว่าผมบอกอร่อยเพื่อนๆไม่มีทางรู้ว่ารสชาติอร่อยหรือเปล่าแต่ถ้าอยากจะอร่อยเหมือนผมนะฮะผมแนะนำนะครับที่นี่อรุณคาเฟ่นอกจากนี้เครื่องดื่มแล้วอาหารนี่มีหลายเมนูมากแล้วก็อร่อยจริงๆเกิดจากพี่ออยนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยและครอบครัวต้องบอกอย่างนี้ชอบในการทำอาหารชอบในทานในการทานพิซซ่าก็เลยเกิดแนวคิดแล้วก็มาเปิดร้านที่นี่อยากให้เพื่อนๆแวะมานะถนนเชื่อมสัมพันธ์เนี่ยอยู่ไม่ไกลนะปักหมุดมาเลยฮะอรุณคาเฟ่ยังไงก็เจอผมไม่เคยมายังเจอเลยแล้วเพื่อนๆนะฮะอยู่กับโซเชียลในขณะนี้จะมาไม่เจอผมไม่เชื่อแวะมาปักหมุดมานะครับร้านเปิด สิบโมงสองทุ่มปิดถ้าช่วงรอมฎอนปีฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่เปิดยาวไปจนถึงสี่ทุ่มนะฮะเพื่อให้ เพื่อนๆนะที่เป็นมุสลิมจะมาละศีลอดก็ได้นะครับแล้วก็สถานที่เนี่ยผมบอกจริงนะสวยงามมากสวยงามจริงๆนะผมเนี่ยโอ้โหมาครั้งแรกมาเจอปุ๊บโอ้โหภัตตาคารดีๆนี่เองแต่ทางพี่ออยบอกว่าเราทำลักษณะแบบครอบอยากให้เป็นครอบครัวแบบโฮมี่คือครอบครัวมาพาลูกพาครอบครัวมาแล้วก็มีสถานที่ในอนาคตจะมีสถานที่เด็กให้เด็กวิ่งเล่นด้วยนะฮะต่อมานะซุปเปอร์ปีกไก่นี่ตอนแรกเขาบอกซุปเปอร์ตีนไก่แต่ตอนนี้เนี่ยเอาปีกมาให้ทานนะเผื่อวันหนึ่งวันใดผมจะบินได้เพราะกินปีกไก่ <laughs> ผมขออนุญาตฮะชิมแบบนี้เลยชิมน้ำก่อนเลยฮะ โอ้โห เพื่อนครับ ผมอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากๆเลยนะครับผมทำเป็นเล่นอย่างนี้เนี่ยไม่ใช่บอกเฮ้ยอร่อยจริงหรือเปล่ามันอร่อยจริงครับผมถึงมาชิมที่นี่ไงอย่าลืมติดตามนะครับกับเพจของผมนะฮะทางเพจชิมชวนช่อง YouTube นะครับฮาชิมชวนนะครับและนี่คืออีกร้านหนึ่งที่ผมถือโอกาสแนะนำเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยแวะมาหรือที่แวะมาแล้วนะครับก็อย่าลืมแนะนำต่อๆไปว่าร้านนี้เขาอร่อยจริงๆนะครับอยากจะบอกว่าอร่อยมากและที่สำคัญนะครับอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับในการที่จะแวะมาที่อรุณคาเฟ่อยู่ระหว่างซอยเชื่อมสัมพันธ์ยี่สิบสี่กับยี่สิบหกอยู่ระหว่างนะฮะยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกระหว่างนี่แหละครับอรุณคาเฟ่มีป้ายเขียนแล้วอรุณคาเฟ่เข้าซอยมาห้าสิบเมตรยังไงก็หาเจอฝากร้านนี้ไว้และอย่าลืมนะครับมาอุดหนุนเพราะว่าผมบอกแล้วครับถ้าไม่อร่อยผมไม่ชวนเพื่อนๆมาชิมถ้าไม่อร่อยไม่ชวนเพื่อนๆมาทานอยู่บนเงื่อนไขของผมนะฮะสะอาดอร่อยร้านนี้สะอาดอร่อยกรรมวิธีในการทำวัตถุดิบที่เลือกใช้โอ้โห ถ้าเกิดว่าใครมาแล้วบอกไม่คุ้มเนี่ยนะครับว่าไม่ใช่ละแค่บรรยากาศก็คุ้มแล้วครับลาไปก่อนครับแล้วติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าผมจะพาไปชิมที่ไหนหรือจะพาไปชมอะไรแต่เขาบอกว่าที่นี่ปักหมุดเลยครับอรุณคาเฟ่ลาไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวีดัสสวัสดีนะครับ